สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องจ่าโอ๊ดคนเลี้ยงงัวคือเก่านะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ผมก็มีสาระเป็น ข่าวสารนะครับประจำวัน มา มอบให้ ชาวพี่น้องเกษตรกรคนเลี้ยงงัวนะครับ ผู้ที่เลี้ยงงัวในสภาวะปัจจุบันนี้นะครับ ก็เนื่องด้วยนะครับสืบด้วยราคา ในปัจจุบันนะครับ ค่อนข้างราคาค่อนข้างจะราคาบ่ค่อยดีนะครับถือว่าราคาค่อนข้างจะตกต่ำ ก็คือด้วย สาเหตุมาหลายๆอย่างนะครับแต่ตามคลิป ที่ ผมได้กล่าวไปในคลิปต้นๆของกับผมนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับปัญหาเหล่านั้นก็ อาจจะบ่แม่นต้นเหตุแล้วเพราะว่า สืบเนื่องด้วยนะครับ สภาวะนะครับค่าครองชีพในปัจจุบันของเรานะครับ มันมีแต่แนวแบบ สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับบ่มีหยังว่าสิลดลงอย่างเช่นพวก ค่าอาหารของสัตว์ต่างๆนะครับ ทุกชนิดนะครับบ่ว่าจะเป็น ทุกอย่างนะครับไล่ ตั้งแต่พวกหัวอาหารของประจำคอกพวกกากน้ำตาล รำข้าวนะครับรำข้าวพวกนี้นะครับ พวกหัวอาหารเม็ดหรือว่าอาหาร ประเภทแบบ ข้นนะครับ แม้กระทั่งแกลบนะครับแกลบ ที่ใส่ในคอกเฮานี่ก็ มีแต่ราคาเดินหน้านะครับบ่มีราคาถอยหลังคือจั่งราคาวัวนะครับ มีอย่างเดียวนะครับที่ถอยหลังก็คือราคาวัวนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับ เฮ็ดให้ ราคางัวนี่ตกต่ำแรงนะครับแล้วก็แนวทางคาดว่า ความ ที่จะเป็นไปได้ที่จะให้ กลับเข้ามาสู่สภาวะเดิมนี่ก็ ค่อนข้างจะยากนะครับหรือว่าอาจจะต้อง ใช้เวลานะครับในการ ดำเนินการเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่างัวในปัจจุบันนะครับมีค่อนข้างจะหลายนะครับคนหันมาเลี้ยงงัวนะครับ บัดนี้ก็ เข้ากับฤดูกาลนะครับปัจจุบันนี้ก็คือการเทขายออกมานะครับค่อนข้างจะสูง นะครับ โดยปัจจุบันแล้วนะครับโดยณขณะนี้นะครับณวันที่11นะครับ พฤษภาคมนี้นะครับ67นะครับ ถ้าเป็นงัวประเภท งัวเนื้อนะครับจะเป็นราคา ได้ค่อนข้างจะดีกว่านะครับ โดยเฉพาะสายพันธุ์พวกตระกูล วัวเนื้อนะครับพวกชาโรเล่พวกที่เป็นเนื้อนะครับ จะค่อนข้างจะมีราคากว่า อีกสายพันธุ์นะครับ เพราะว่าโดยการตีราคาของพ่อค้า ในรูปแบบต่างๆนั้นนะครับเขาเจ้าก็จะตีแบบปัจจุบันนี้ก็จะตีเป็น ตีราคาเนื้ออย่างเดียวนะครับ บ่ว่าจะเป็นงัวรูปแบบลักษณะใดนะครับก็เลย เฮ็ดให้ งัวสายพันธุ์ที่มีอัตราแลกเนื้อที่ดีกว่านะครับจะค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับ โดย ความเหมาะสมนะครับ กับค่าครองชีพของเราในปัจจุบันนะครับมัน บ่ balance กันนะครับความ มันบ่สมดุลกันนะครับโดยเฉพาะค่าครองชีพ ของการดูแลการเลี้ยงนะครับ วิธีการต่างๆนะครับที่เกษตรกรนำมาใช้นะครับ โดยเฉพาะต้นทุนอาหารนะครับเป็นหลักนะครับ แต่ถ้า กรณีเลี้ยงเป็นงัวขุนนะครับหรือมีสหกรณ์ ก็ยังพอเดินหน้าต่อไปได้นะครับแต่ถ้าเป็นกรณีแบบ เลี้ยงธรรมดาเนี่ยก็ค่อนข้างจะยากนะครับเพราะว่าราคารู้สึกว่าจะฝืดเคืองนะครับ ก็คือจั่งผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับความสอดคล้อง ของราคาอาหารกับราคา ค่าครองชีพของงัวบ่ว่าของงัวบ่ว่าของคนครับ มีราคาค่อนข้างที่ กลับด้านกันนะครับแตกต่างกันอย่างมากนะครับโดยที่ยังบ่เคยเจอมาในอดีตนะครับโดยปัจจุบันนี้ราคาก็ ไปค่อนข้างจะเร็วนะครับอันนี้เว้าถึงสภาวะในปัจจุบันนะครับก็คือของมื้อนี้นะครับก็หมายถึงห่วง วันที่11พฤษภาคมนี้นะครับของปี67เพราะฉะนั้นก็ อยากให้พี่น้องเกษตรกรนะครับถ้าเป็นไปได้ก็อย่าเพิ่งขายก็ได้นะครับช่วงนี้เพราะว่า ถ้าเก็บได้ก็เก็บซะก่อนนะครับเพราะว่า รู้สึกว่าราคา ค่อนข้างจะน่าตกใจนะครับ น่าตกใจนะครับแตกต่างกันหลายครับกับห่วง2ปีที่แล้วนะครับ 2-3 ปีที่แล้วนะครับห่างกัน บ่แม่นครึ่งต่อครึ่งครับ เป็นระยะแบบ1ต่อ3เลยนะครับ 3นะครับที่หายไปเหลือแค่เปอร์เซ็นต์เดียว <laughs> ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เลี้ยงไว้ก่อนนะครับหรือว่าถ้าจั่งใดก็มัน เดือดร้อนหรือว่ามีความจำเป็นก็ต้องขายคือกันนะครับ เพราะว่าการเลี้ยงงัวก็ย่อมมีต้นทุนนะครับบ่คือกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการมาวิเคราะห์นะครับราคาวัวกับสภาวะการครองชีพนะในปัจจุบันนะครับว่าสภาวะเป็นแนวใดนะครับ สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวก็จะมาเว้านะครับว่า รูปแบบราคาเป็นไปในทิศทางรูปแบบใดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากพี่น้องชาวเกษตรกรเลี้ยงงัวนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ ตัวของกระผมเองได้เฮ็ดคลิป เพราะว่าช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้มาเฮ็ดคลิปครับ เพราะว่าโดยความ งานในหน้าที่ก็มีค่อนข้างจะหลายนะครับ ก็เลย นานๆทีได้มาเฮ็ดคลิป ให้พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรได้รับชมรับฟังนะครับ ถึงสภาวะในปัจจุบัน นะครับ ว่าเป็นแนวใด ราคากับราคางัว ที่ยัง รู้สึกว่า ต่ำแฮงนะครับ ปัจจุบันนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ